รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้พูดถึงแขกรับเชิญของรายการในวันนี้ เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบน้องมาตลอดแล้วรู้สึกว่าเด็กคนนี้หน้าตาน่ารัก แล้วก็มีฝีมือทางการแสดงที่พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นตลอดแล้วเล่นเป็นใครเราก็จะอิน ในทุกเรื่องที่เขาเล่นน่ะแล้วรู้สึกว่าคนนี้แบบเฮ้ยน่ารักอ่ะดูไม่มีพิษภัย
ก็เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่หล่อเหลาเอาการนะคะเขาเป็นคนที่ตอนนี้สาวๆก็กรี๊ดเขาแบบหนักหน่วงมากๆ
ไอ้เต้าความรักไอ้เต้า I love you โอ้ย
นี่ขอเมานิดนึงแขกรับเชิญวันนี้ น่ารักแซ่บมาก งานดีหน้าใส
โอ้ย
ไม่อยากจะพูดมันด
อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยอะไรจะขีนาดนั้นเนี่ย
เฟิร์ม
ดูกระชุ่มกระชวยมากนะวันนี้
โอ๊ยตายแล้วตื่นเต้นฉันตื่นเต้นที่เจอน้องเขานะ
เหรอ
ฉันชอบเขา
เราจะไปยังอ่ะ
แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอขอบคุณสถานที่นี้ก่อนนะที่โรงแรมแมนดารินสามย่านนะคะตรงข้ามกับสามย่านมิตรทาวน์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ฉันแต่งหน้าสวยๆฉ่ำๆเพื่อจะไปเจอน้องเขาเพราะฉันเจอพวกแกแล้วฉันเบื่อ
จ้ะ
ไป
อยากเห็นเอาไปแล้วไป
ไปไป
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG ZS Smart Up
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอซื้อกาแฟแป๊บหนึ่ง
เชิญ
อ้าวนั่งนี่ไงบอกว่าวันนี้เราจะได้เห็นอะไรดีๆนานๆทีจะได้มี เด็กผู้ชายมาให้กระชุ่มกระชวย
พี่จำได้แต่ตอนที่เจอสกายแบบสกายเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเป็น
ตอนเด็กๆนะ
ไม่พูดอ่ะถามไปก็ไม่พูดอ่ะ
ทำไมเพราะอะไรลูก
คือ ด้วยพื้นฐานเราเป็นคนที่เข้าไม่ค่อยเข้าสังคมเข้ากับคนอื่นยากเราก็เลยจะแบบค่อนข้างเก็บตัวคนภายนอกก็จะมองว่าเราแบบเหมือนเป็นเด็กเก็บกดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เด็กผู้ชายที่
เงียบแล้วมาเล่นละครได้ยังไงอ่ะ
ก็จริงๆตอนนั้นมีโปรเจกต์ซึ่งเขาหานักแสดงแล้วเขาก็มาเจอเราที่โรงเรียน
โรงเรียนอะไรลูกตอนนั้น
สวนกุหลาบครับ
โรงเรียนอยู่สวนกุหลาบ
ตอนนั้นอยู่ม.4 กำลังเตะบอลอยู่แล้วเขาก็เห็นแล้วก็สนใจก็เลยเรียกมาถามแล้วก็ ให้มาออดิชั่น
แล้วเป็นยังไง
แรก โดนถล่มแทบจะออกจากวงการบันเทิงแบบโอ้โห ยังไง
มันเป็นแบบว่าพื้นที่ใหม่อ่ะเราไม่คุ้นชินประกอบกับพื้นฐานเราเป็นคนอย่างเงี้ยพอมาเจอเข้ามาวงการอย่างเงี้ยมันต้องเป็นคนที่ พูดอะต้องพูดบ้างแหละไม่อาจจะไม่ต้องพูดเยอะแต่ก็ต้องพูดบ้างแต่เราแบบไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยเหรอ
ไม่ถึงก่อนนะคือไม่พูดเลยกับตอนที่เล่นแล้วโดนถล่มนี่มันต่างกันนะคือไอ้ไม่พูดก็คือชีวิตส่วนตัวแต่ไอ้ที่เล่นแล้วถูกถล่มเขาถล่มเราเรื่องอะไร
ถล่มเรื่องแสดงแล้วก็
เรื่องการแสดงทำไมว่าแสดงยังไงลูก
เรื่องการแสดง เล่นแข็งอะไรอย่างนี้
ก็เราไม่เคยเล่นแหละถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่เรื่องที่สองเชื่อไหม น้องคนนี้เปลี่ยนเลยลงทุนถึงขนาดไปเที่ยวบาร์โฮสไปซื้อบริการให้เขาเล่า
ไปบาร์โฮสจริงๆเหรอ
มันแบบว่าเป็นการไป research ข้อมูลเพื่อมาเล่นเป็นบท ผู้ชายขายบริการคือในชีวิตนี้เราคงไม่มีประสบการณ์ที่เราไปขายตัวหรอกใช่เราก็เลยต้องแบบว่ามีการไป research พื้นที่จริง
ไปกับใคร
ไปกับผู้กำกับแล้วก็มีผู้ช่วย
กี่คนทั้งหมด3คน
ประมาณร่วมผมด้วยเป็น4คน
4คน
ไป research ก่อนไปวนก่อน
ไปวนก่อนแล้วก็หา target ว่าคนไหนที่แบบว่าเราจะสามารถดึง character เขามาใช้ได้
แล้วก็เจอ
คนหนึ่งใช่ก็เป็นผู้ชายที่แบบตัวสูงๆแล้วก็แบบทะมัดทะแมง
เขายืนอยู่ตรงไหนลูก
ยืนอยู่ข้างถนนเลยครับแล้วก็แบบเหมือนจ้องรถอ่ะคือเขาเหมือนเขาก็รู้แหละว่ารถคันไหนที่ขับช้าๆเนี่ย
เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วแล้วไง
ใช่ครับก็จอดแล้วก็ เปิดกระจกแล้วก็ถามราคา
อ้าวนี่ไง
เมาอะไรเมาอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เป็นผู้กำกับผู้กำกับ
ไงเจอ
ไม่ทุกคนคุณพา นักแสดงคุณไปดูงานอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่คือตอนนั้นอ่ะ
ได้รับภารกิจจากพี่ยง
ใช่
คุณยงให้พาไป
คือตอนนั้นอ่ะมันเล่นไม่ได้ คือแบบบทมันไกลตัวมากอะไรเงี้ยบทมันเป็นต้องแบบขายบริการอะไรเงี้ยแล้วก็น้องตอนนั้นแบบเด็กมากตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
10ประมาณ10 18 19
โอ้ยเด็ก
คือใส่มากไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขานึกภาพไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับพี่ยงกันว่า อันนั้นไปที่จริงเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะไปลองให้ดู
ไปลองให้ดูอะไรเงี้ยก็เลยให้สกายนั่งหน้าแล้วบอสนั่งหลังแล้วก็ขับรถไป จนไปถึงสถานที่อะไรเงี้ยก็เจอเป้าหมายแล้วแหละว่าเฮ้ยคนนี้ดูน่าสนใจมากดูมี character ที่เขาจะเอาไป
ดูเป้าหมายว่าน่าสนใจมากหมายความว่า
สนใจเองอย่างเงี้ยเหรอ
character ตรงเป้าหมายที่น้องจะเอาไปเล่นในบทได้
กล้ามใหญ่เลยไหม
แน่นๆนะ
ตัวแล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
แวบแรกเขาก็ตกใจแต่เขาก็บอกว่าก็เคยมีคนมา research บทอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน แบบว่าก็มีแบบนักศึกษามหาลัยทำวิทยานิพนธ์อย่างเงี้ยก็มี
โถ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเราเลยใช่ไหม
ใช่
ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเราก็เลยซึมซับเรียนรู้กับเขา
สรุปบทนี้แหละเปลี่ยนชีวิตสกายเลยตัวจริงสกายจริงๆเท่าที่รู้จัก
เป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นคนดีเหมือนกันนะ
ไอ้ดี ให้พี่เขาพูด
คือภายนอกเขาดูเงียบๆเขาดูนิ่งๆแต่จริงๆเขากวนมากเลยจริงเป็นคนกวน
เฮ้ยดูไม่ออกกวนยังไงอะ
แล้วจริงๆเป็นคนขี้เมามาก แบบเห็นนู่นเห็นนี่แบบเมาตลอด
จริงเหรอ
แต่ว่าแต่เขาก็จะแบบกับคนสนิทเขาถึงจะแบบ
ถึงจะออกถึงจะออก
อันนี้คือแบบเป็นลุก
คือถ้าเราสนิทเราก็คุยเล่นได้กับทุกคนใช่ครับแต่ถ้าไม่สนิทก็จะเงียบๆอย่างเงี้ย
บทบาทก็ผ่านมาเยอะเนาะตั้งแต่เรื่องแรกเนี่ยเป็นนักเรียนม.ปลาย
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งเป็นผู้ชายขายตัวมีอีกเป็นหมออยากเป็นนักแสดงในบทบาทไหนอีก
ผมอยากลองเล่นเป็นบท คนชั่วดูครับ
คนชั่ว
อยากเล่นเป็น
ชั่วเลย
หันมาหาแกด้วย
การกินนี่แล้วคนชั่วนะ
คนชั่ว
รู้สึกแบบคน
มันน่าจะ
มองเรามาจะแบบ เล่นเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
character ไม่ต้องไปตามบาร์โฮสหรืออะไรลูก ศึกษากับคุณใกล้ๆตัวพี่เนี่ย มันชัดลูก
พี่หนุ่มสอนน้องหน่อยคนชั่ว
ใกล้ตัวพี่ศึกษา
คนชั่วทำไง
เพราะว่าบริษัทนี้เขาจะต้อง
ถ้าสมมติว่าเขาเป็นผู้หญิงอาจจะสอนได้แต่นี่พอดีเป็นผู้ชายพี่หนุ่มสอนคนชั่วสิ
character เพราะว่าจะต้องไปทำ research ไม่เสียเวลา
คนชั่ว สายตา เบื่อจังมีนางเอกคนเดียวเนี่ย
มองหน้าทำไมวะ เดี๋ยวจับทำเมียได้เลยมึงนี่
น่ะนั่นคือหนุ่มเป็นตัวอย่าง อ่ะน่าสมมติมองว่าสวยลูก
ทำ
หนูมองว่าสวยมาก
เอาตามนี้เอาที่พี่พูด
ตามนี้แหละ
มองว่าสวยมาก
น้องว่าสวยมาก
เฮ้ย
ต้องทำอารมณ์ก่อนนะ
มองหน้า เอางี้นะ
น้องบอกต้องทำอารมณ์ก่อน
ไม่ต้องทำอารมณ์มาก
inner
feel
ครับผม
เฮ้ยโอ้ มองหน้าทำไมวะเดี๋ยวจับทำเมียให้เลยมึงเนี่ย นี่งี้เลย
ค่ะค่ะ
เฮ้ยอีโอ มองหน้าทำไมเดี๋ยวก็จับทำเมียซะเลยนี่
ทำหน้าไม่ถูก
อย่ายักหน้าบ่อยอะเฮ้ยโอ้ย
ไม่ได้
นิ่งๆเลย
ไอ้พวกเอาอันนี้พวก
เฮ้ยโอ้ มองหน้ากูทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูจับทำเมียซะเลย
เธอนี่ไม่ต้องเล่นมันก็ได้จริงๆเนาะ
inner มาแรง
มาแบบไม่ต้องแสดงไม่ต้องน้องเขาจะต้องอะไรก็ต้องทำเวิร์กหนุ่มไม่ต้องเลยอะไหนลองสิลูก
เฮ้ยอีโอ มองหน้าทำไมเดี๋ยวก็จับทำเมียซะเลยนี่
นี่ ก็ได้อยู่ก็ได้
ได้อยู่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 บอกวันนี้อยากให้พูดถึงสกายในความเปลี่ยนแปลงของเขาหน่อย
ครับก็จริงๆถ้าทางด้านแบบความสามารถเขาอะไรเงี้ยจริงๆเขาพยายามมาตลอดอยู่แล้วแบบว่าจริงๆเขาเป็นคนที่แบบว่าดูเหมือนจะนิ่งๆดูเหมือนจะแบบไม่อะไรแต่จริงๆเวลาเขากลับบ้านเขาแบบเขาตั้งใจมากเขาอ่านเขาแบบเขาจำบทของอีกคนหนึ่งได้ด้วยอะไรเงี้ยเวลาเล่นอะไรเงี้ยเขาแบบ บอกว่าเขากดดันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเงี้ยซึ่งบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาแบบเก่งยังไงก็คือยังตั้งใจอย่างนั้นมาเสมออะไรเงี้ยเขาดูมีแววตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าจริงๆเขาแค่ยังแบบเกรงเขายังกลัวอยู่อะไรเงี้ยแล้วหลังๆเนี่ยเขาเริ่มเปิด
แต่ดูท่าทางเขาอยากจะเป็นคนร้ายนะ
เริ่มอยากชั่ว
เฮ้ยโอ้
อยากเป็นคนเลวเขาบอก
งานหน้างานหน้า
มีพี่หนุ่มเป็นไอดอลนะตอนนี้
นี่ไง
สงสารน้องโดนทดสอบบทต่างๆพี่เลยมีของมาปลอบใจ
นี่เลยฮะ Air Carrier X Inverter ครับแอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier ตัวนี้มันสามารถกระจายความเย็นได้ทั่วถึงทั้งห้องเลยรับรองว่าห้องจะกว้างแค่ไหนเอาอยู่
แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาล้างแอร์บ่อยๆนะครับเพราะว่าเขามีระบบล้างตัวเองทำให้เราสะดวกสบายมากๆ
รับรองได้นะว่าอากาศเย็นสะอาดสดชื่นแน่นอนมอบให้สกายไว้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนๆสกายมาเยี่ยมตีท้ายครัวทั้งทีเนี่ยนะฮะเราจะเปิดโอกาสให้แฟนคลับเนี่ยเขาถามมาทางโซเชียล
ดี
พร้อมจะตอบไหม
พร้อมครับ
ทุกคำถามล้วงลึกขนาดไหนคุณพร้อมจะตอบ
ถามมาเลยครับ
โอเคไปนั่งต่อ
นั่ง
คุณบอสวันนี้ขอบคุณนะครับ
ได้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ปกติแล้วในโซเชียลเนี่ยสกายจะตอบเองเล่นเองหมดไหมฮะ
ในถ้าเป็นโซเชียลส่วนตัวตอบเองเล่นเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
มักจะตอบแฟนคลับด้วยถ้ามีเวลาว่าง
ใช่ครับใช่
รู้สึกว่าหลายๆคนบอกว่าสกายเนี่ยน่ารักเหลือเกิน
ดีจัง
แต่วันนี้ รายการของเราเนี่ยได้ถามคนดูไปตั้งนานว่าอยากจะถามอะไรสกายเช่นคำถามแรกทำไมถึงได้ฉายาสกาย3 วิทำไมมันจะเร็วอะไรขนาดนั้นความสุขมันจะยังไม่เกิดเลยนะลูก
คืออะไรบ้าง
คือน้ำลายหรือหายใจ
แฟนคลับน่าจะตั้งมาจากเวลาผมเดินเข้างานเดินผ่านพรมก่อนเข้างานอย่างเงี้ย เขาบอกว่าผมเดินเร็ว ถ่ายรูปไม่ทัน
ยังไม่ทันได้ถ่าย
คือเดินก็ไปเลย
มดดำคิดไปนู่น
มีแวะแต่ว่าเร็ว เร็วจริงๆก็นานกว่า3 วิแหละแต่แค่เขาบอกว่าไปเร็ว ตั้งฉายาว่า3 วิ
สกาย3 วิ
โถเราก็คิดไปไหน
เรื่องที่เสียใจมากที่สุดในชีวิตคือเรื่องอะไร
แม่ไม่ให้เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยที่บ้าน
อยากเสียใจที่สุด
อยากเลี้ยงสัตว์
ทำไมอะลูก
ทำไมอะ
รักสัตว์ไง
รู้สึกชอบอะชอบสุนัขชอบเล่นอยากมีเพื่อนแบบว่าที่เป็นสัตว์
มีพี่น้องอีกคนลูก
เป็นมีพี่ชายคนหนึ่ง
อ๋อมีพี่ชายอีกคนหนึ่งหล่อเหมือนเราไหม
จะอวบกว่าผมนิดนึง
แต่ว่าอยู่ที่บ้านคือเขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์เลย
ใช่แม่บอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปดูแลชีวิตอันอื่น
ถูก
แต่วันนี้แฟนคลับเขาถามว่าสิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิตตอนนี้อายุ 22 แล้วเนี่ย น้องดีใจอะไรที่สุดในชีวิต
ดีใจที่สุดในชีวิตนะครับก็จริงๆการเข้ามาได้เข้ามาเป็นนักแสดงก็เป็นเรื่องที่ดีใจเพราะมันเปลี่ยนเราจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากแบบเด็กที่ไม่ค่อยพูด
ค่ะ
แล้วพอมาวันนี้เราก็แบบก็มีความภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่เราวันนั้นเราลองเสี่ยงที่จะมาทำใน
เหมือนได้พยายามอะไรมากขึ้นเนาะ
เราก็เปลี่ยนแปลงเราก็พัฒนาเนาะ
ใช่ครับ
สกายอีกหนึ่งคนที่แฟนคลับเนี่ยเขาถามว่าเขาเวลาเขาซื้อของสะสมมาให้สกาย น้องจะเก็บของที่แฟนคลับซื้อไว้ให้เนี่ยสะสมไว้ให้ที่ไหน
ไว้ที่ห้องครับที่บ้านเพราะว่าที่คอนโดเก็บไม่พอ
มันต้องเยอะมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ก็มีแบบพวกตุ๊กตามีของรูปภาพรูปวาดเป็นหน้าเราอะไรอย่างนี้
อ้าวแน่นอนไปร่วมพิสูจน์ซิว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเขายังไม่เคยมีแฟนเลยจริงหรือเปล่าหน้าอย่างนี้มันรอดมาได้ยังไง
ใช่อาร์ตบอกว่าแฟนคนแรกอาร์ตยังร้องไห้เลย
คุณมีแฟนคนแรกคุณตรงคุยเท่าไหร่ ฮะ
18ต้องมีแล้วนะ18ต้องมี
18นี่ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
พี่หนุ่มล่ะ
อะไรนะ
พี่หนุ่ม
โอ้ย5 ขวบก็เริ่มรักผู้หญิงแล้ว
จริงหนุ่ม12ก็เริ่มมี
5 ขวบก็เริ่มรักผู้หญิงแล้ว
ขอบอกว่าคำถามต่อไปแฟนคลับต้องรอดูว่าเด็กคนนี้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ 22 ยิ่งกว่า virgin อีก
1,500 1,500มันสโลแกนว่าอะไรนะ
ทำอะไรได้บ้างอะน้อง
อุ้ย
ครับผมรุกไซส์ไม่รีบครับ
อุ้ยตายเป็น30,000ก็ยอม ขอให้ตอบอย่างนี้ฉันมาจริงๆเถอะจริงๆ
1,500คุณให้30,000เหรอ
หน้าอย่างนี้30,000ก็ต้องให้อ่ะหนู
ให้ไหมให้ไหม
โอ้หนุ่มทองนี่กูถอดเลยนะ วัยรุ่นทุกคนเขาหมายปองหนูขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีแฟนทำไมถึงตัดสินใจไม่มีแฟนลูก
ผมมีสเปคเข้ามา
อ๋อเหรอ
ผมรู้ว่าคนนี้คือ
สเปค
เขาชื่นชอบ
น้องสกาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำ Hygiene Expert Wash
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ